มีหวัง ปานเทพลั่น คดีแตงโมเป็นคดีระดับชาติไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด หลังจากที่ ดี เอส ไอ ไฟเขียวรื้อคดีแตงโม นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิต ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ อนุมัติรับทำการสืบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ณ บ้านพระอาทิตย์ นายปานเทพกล่าวว่า ขณะนี้ ดี เอส ไอ มีอำนาจสืบสวนคดีแตงโมตามกฎหมาย ซึ่งสามารถเรียกพยานทุกชนิดและทุกประเภทที่ภาคประชาชนไม่สามารถทำได้ ซึ่งการจำลองตกเรือรวมถึงรูปและหลักฐานทาง จี พี เอส นั้น หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นข้อเท็จ ก็สามารถรื้อคดีได้ และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงข้อกล่าวหา ซึ่งตอนนี้ถือว่าพอใจกับการที่ ดี เอส ไอ รับทำสำนวนในคดีนี้ จึงอยากบอกหลายคนที่มองว่าการจำลองตกเรือและการเดินหน้าของตนและนายอัจฉริยะที่ผ่านมาเพ้อเจ้อนั้น ไม่เป็นความจริง เพราะมีการไต่ตองอย่างถี่ถ้วนกับทีมงานเป็นกองทัพ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานหลังจากนี้ สำหรับทางที่เป็นไปได้ในตอนนี้นายปานเทพระบุว่าอัยการพิจารณาเห็นสมควรขอแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อหา โดย ดี เอส ไอ ทำหนังสือ ขอให้มีการจำหน่ายคดีออกชั่วคราว แต่ศาลต้องเห็นด้วย ทั้งนี้เหลือเวลาอีก ห้า วัน กับการสืบพยานปากสุดท้าย ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ แต่ยังมีเวลามากพอก่อนที่ศาลชั้นต้นจะพิจารณา นายปานเทพได้กล่าวต่ออีกว่า เรื่องนี้ถือเป็นคดีระดับชาติหาก ดี เอส ไอ สืบสวนและพบว่า เข้าลักษณะการเป็นคดีพิเศษก็จะต้องมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อขอมติในที่ประชุมในการรับดำเนินการไว้เป็นคดีพิเศษ ซึ่งจะต้องผ่านความเห็นชอบ สองในสาม ของคณะกพคที่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน อย่างไรก็ตาม หากสุดท้ายไม่รับเป็นคดีพิเศษ ตนเชื่อว่าสังคมได้รับรู้เนื้อหาข้างใน และตนยังมีอีกหลายช่องทางที่จะสามารถดำเนินการต่อได้ แต่ยังไม่ขอเปิดเผย เพราะยังไม่ถึงเวลา และยังมีการจำลองอีกหลายเรื่องที่ตนอยากทำ เช่น แสงและเงาของแตงโมร้องเพลงอยากรู้ว่าจะมีกี่รูปแบบ โดยนายปานเทพได้กล่าวถึงคนบนเรือด้วยว่า ตอนนี้ยังไม่มีคนบนเรือติดต่อมา ส่วนตัวคิดว่าพวกเขายังประเมินผลที่เกิดขึ้นไม่ได้ จึงอยากบอกว่าระหว่างผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรม กับผู้โกหกและรับสารภาพมันต่างกันมาก หากเปลี่ยนใจให้เดินเข้ามาหาที่บ้านพระอาทิตย์ได้ตลอด ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด ดี เอส ไอ จะมีการประชุมครั้งแรกหลังรับสืบสวนคดีแตงโม จากนั้นนายปานเทพพร้อมด้วยนายณวัฒน์อิสระไกรศีล จะมีการแถลงข่าวที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ก็ขอให้คุณแตงโมได้รับความเป็นธรรมในเร็วๆนี้ค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ